โชมึงจะไปไหน เดี๋ยวก็เดี๋ยวมันจะขึ้น
เออเดี๋ยวมันขึ้นได้
อันนั้นนะโอ้โหเดี๋ยวมันขึ้นจะได้นะมันมึน
ลงไป
มึงจะไปไหน
อื้อหือเอามาหาหน่อยเด้อ
ฮะ
อื้อหือ
โอ้ยรักกันแหงไปกันด้วยกันเลยไปไปไปด้วยกันเลยไป เอามาวางลงเอาวางลงไหนที่มันจะขึ้นนะ
ขึ้น
ไปขึ้นไปเลย ไปอยู่ด้วยกันโอ้ยดูมือนะ โอ้ยไม่อยากไป ออนออนดูอยากไป
บอกไปโอ้กระวนกระวายเหรอ
จะกระโดดกระโดดขึ้นไม่ได้หรอ ไปไปคันนู้นไปคันนู้นชอ
เออไปคันนู้นไป
ชอไป นี่มา นี่นี่แม่ไปคันนี้แม่ไปคันนี้เร็วเร็ว นี่แม่ไปคันนี้ชอชอแม่ไปคันนี้เร็วเร็ว เออ ไปไปคันนี้ไปคันนี้ไปกินไก่ย่างกัน ไป กินไก่ย่างด่วนไปเร็วเร็ว